เปิดโต๊ะคุยวันนี้ค่ะ เราได้เชิญนักแสดงแล้วก็รายการใหม่ด้วยนะคะ ที่จะออกอากาศทางช่อง
ค่ะ
สาม แล้วก็ช่อง สามสิบสาม ค่ะ ข่าวร้อนก่อนไก่โห่นะคะ วันนี้มีใครบ้างคะฝน
ค่ะนำโดยพี่ตั๊กบริบูรณ์นะคะ เป็นทั้งผู้จัดแล้วก็นักแสดงด้วย พี่บอลเชิญยิ้ม พี่ค่อมชวนชื่น แล้วก็สายไหมมณีรัตน์ค่ะ มาพูดคุย
ค่ะ
เชิญชวนดูซิทคอมอารมณ์ดีกันนะคะ สามารถฝากคำถามทักทายนักแสดงกันมาได้ทาง Facebook Live ของโต๊ะข่าวบันเทิง หรือว่าชมสดๆ ได้ตอนนี้เลยค่ะก่อนจะไปพูดคุยถึงความสนุกสนานกับพวกเขานะคะ
ค่ะ
ไปชมกันก่อนค่ะว่าซิทคอมเรื่องนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรค่ะ ข่าวร้อนก่อนไก่โห่ซิทคอมอารมณ์ดีโดยผู้จัดตั๊กบริบูรณ์และบอลเชิญยิ้ม
ก่อนที่
เรื่องราวของรายการข่าวที่ไม่ทำเงิน เรตติ้งต่ำ และกำลังจะหลุดออกจากผัง คนในทีมจึงยื่นขอทำรายการใหม่เพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง กับเจ้าของสถานี ซึ่งตกลงแต่มีข้อแม้ว่ารายการใหม่ต้องทำเรตติ้งให้ถึงภายในเวลา สาม เดือน และเป็นรายการข่าวเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง จึงเป็นที่มาของชื่อรายการ ข่าวร้อนก่อนไก่โห่นำแสดงโดยว่านธนกฤษรับบทเป้ผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ สายไหมมณีรัตน์รับบทนิวส์ลูกสาวเจ้าของสถานี และแก๊งป่วนเรียกเสียงฮาทั้งตั๊กบริบูรณ์ บอลเชิญยิ้ม คอมชวนชื่น โจ๊กโซคูล รวมด้วยแก้มบุ๋ม บุมนตรี และบีวันวิภา พวกเขาจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้รายการโดนถอด รวมฮากับข่าวข้น อลวนกับคนข่าวรั่ว ในซิทคอม ข่าวร้อนก่อนไก่โห่ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ เวลา เก้าโมงครึ่ง ทางช่อง สาม และช่อง สามสิบสาม ออกอากาศตอนแรกวันอาทิตย์นี้ สอง ตุลาคม
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกับรายการใหม่แกะกล่องค่ะ ข่าวร้อนก่อนไก่โห่นะคะ ซึ่งวันนี้เรียกว่ามากันเกือบทั้งสถานีเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เชิญเลยนะคะ
จะ
ตอนนี้ค่ะ เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่แหม่ม
สวัสดีค่ะอะ
ะ นี่พี่ฝนค่ะ
อืม อ๋อสวัสดีครับพี่ฝน
สวัสดีครับ พี่ฝนค่ะพี่แหม่มค่ะ
สวัสดีครับพี่แหม่มครับ
เชิญนั่งค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผม
เชิญนั่งค่ะ
ค่ะเชิญนั่ง
เชิญ
เชิญครับ
เลยค่ะเชิญนั่งค่ะ
ค่ะ นี่ให้ยืมรายการอย่างเดียวนะคะ อย่ามายึดรายการเรานะคะ
มิกล้าบังอาจหรอกครับผม
ค่ะ
ฮะ
อุ้ย ไม่ไม่ตกใจสวัสดีค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นรายการใหม่คุณตั๊กค่ะคุณมีปัญหาอะไรกับเก้าอี้ไหมคะ
อ๋อเก้าอี้ไม่มีปัญหาขาเขาสั้นนะฮะ
ขาถึงไหมคะ
ครับผม เก้าอี้มันสูงดีครับผม
ค่ะรายการนี้นะคะข่าวร้อนก่อนไก่โห่รูปแบบรายการนี้ก็คือเป็นซิทคอม
ครับ ใช่ครับ
ก็คือว่าเน้นอารมณ์สนุกสนานเฮฮานะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีเนื้อหารูปแบบรายการซึ่งฟังแล้วเนี่ยเราสะดุ้งสะดุ้งเลยนะคะ
ใช่ครับ ยังไงครับผม
ถูกต้องค่ะ
ค่ะยังไงคะฝน
พูดถึงรายการข่าวที่กำลังจะถูกถอดจากผัง
ใช
ฟังแล้วใจไม่ดีเลยค่ะ
่
เป็นรายการข่าวด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ประมาณนี้ฮะ
ที่มาที่ไปทำไมถึงเอาพล็อตนี้มาคะ ไม่เป็นมงคลเลยค่ะ
ที่มาที่ไปเลยฮะ เราเองก็คือ เออดูรายการข่าวมาเยอะนะฮะ แล้วก็อยากจะมาทำเป็นซิทคอมนะครับผมเรา
อ่า อ่า
ค่ะ
เองก็เลยไปคิดเป็นพล็อตเรื่องนี้มาครับผม
อืมค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พี่ตั๊กเป็นผู้จัดครั้งแรกกับทางช่องสามด้วย
นี่คุณ
ใช่ครับผม
อืมต่อไปต้องเรียก
อืม
ครับ
ผู้จัดตั๊กบริบูรณ์แล้วนะคะ
อ๋อ ขอบพระคุณครับ
ชีวิตตัวเองจับไม่เป็นระเบียบเลยนะฮะ
ขอบพระคุณครับ
ครับผม
ค่ะอ่ะรูปแบบเป็นยังไงคะ
ครับ
สิ่งที่เราจะได้ชมกันในวันอาทิตย์นี้
รูปแบบเลยฮะ บอกเลยนะครับว่ามันอย่างเดียวครับผม
ค่ะ
เฮฮากันไปนะฮะ
ค่ะ
อืม
พี่บอลฮะ เสริมทัพเลยครับผม
ครับผม
ช่วยๆกันบ้างครับผม เออ
นะฮะก็คือ
นี่ก็นั่งนิ่งเลย เออ ช่วยๆกันทำมาหากินบ้างเออ
เอาผมให้ ผมให้บอสพูดก่อนไงครับ
อ๋อครับผมโถ
แหม บอสนี่
โ
ค่ะ
โอ้โหนะฮะ
ถ
คือเหมือนเป็นการแสดงถูกปะถูกแสดง
ฮะ
เพราะทุกคนก็จะมีบทบาท
ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
ใน
ค่ะ
ครับ
ในรายการนี้นะคะ
เพราะว่าทุกวันนี้ผมว่าคนดูเนี่ยเสพข่าวเยอะมาก
ค่ะ
อืม
ชอบดูเรื่องข่าวเยอะมาก
เออ
เราก็เลยเอาข่าวเอาอะไรมาเป็นประเด็น
ค่ะ
อืม
ข่าวอะไรที่ดังในโลกโซเชียล
อ่า
หรือว่าข่าวบันเทิงนู่นนี่นั่นเราจะเอามายำเอาความสนุกของข่าวมาเป็นสาระให้คุณผู้ชมได้ชม
อ่า ความน่าเชื่อถือล่ะคะ
ไม่มีฮะ
ไม่มีครับ
ฮะ ครับผม
เอาชัดชัดเจนดีเนาะ
ไม่มี
ค่ะ
ชัดเจนดี
ฮะความน่าเชื่อถือมีคนเดียวครับที่น่า
ครับ
เออ
เชื่อถือ
มีอาปุมีอาปุ
อ่า
มีอาปุมนตรีพี่ว่านใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะเป็นแนวแบบสไตล์มีมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจุดประสงค์ในการทำงานหลักๆหลักๆอะไร
ค่ะ อืมอืมอืม
แล้วเรื่องนี้เราได้คุณอาเฉินหลงนะเดินทางมาเล่นด้วยครับผมนี่อะไรมานั่งอมฟันอะไรเนี่ย
กันไป เอ้ย
นี่นะตุลในเรื่องคือนะตุล
มานั่ง
อ่าเป็น
อ่ะ
เป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่ครับ
ใช
นี่โปรดิวเซ่อร์เหรอคะ
ผม
ใช่เลยค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อโปรดิวเซอร์ต้องมีบุคลิกแบบไหนคะ
อืม มีหน้า มีมีหน้าเหรอคะรายการ
สนุกครับสนุก ถึงถูกปลดใช่ไหมครับ
นั่นแหละฮะ มันมั่วครับผม
เออ
โอ้ขับเอง
อ่ะ
ทำไมหน้าตาผมไม่หลักฐานเลยล่ะครับ
อ่ะ เออค่ะตั๊กเอง
ครับ
เล่นเป็นบทอะไรคะ
ผมเลยฮะผู้ประกาศข่าวครับผม มีชื่อว่าจอร์จครับผม
อ๋อ
มีหน้าล่ะโอ
จอร์จมีหน้าล่ะ
ผู้ประกาศข่าวฮะใช่ฮะ
เค
ค่ะ
ครับ
พี่บอลคะ
ผู้ประกาศข่าวครับชื่อ
เหมือนกัน
นี่แต่งตัวมาคู่กันนะคะ
กลิ้ง
อืม
แต่เป็นนักข่าวที่ไม่ถูกกัน
อ้าวเหรอ
แต่ต้องทำงานด้วยกัน
อืม ครับ
เวลาอ่านข่าวก็จะแย้งกัน
อืม
อ๋อ
มีทะเลาะกันบ้างเวลา
แย่งกันอ่านข่าว
ถูก
อืมอืมอืม
เออ
นะฮะ
ค่ะก็คือรายการข่าวร้อนก่อนไก่โฮ
ครับผม
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าข่าวร้อนก่อนไก่โฮเนี่ยก็จะต้องในในซิทคอมเนี่ยมันมากี่โมง
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนโอ้โหนี่
เที่ยงคืน
นี่เป็นเวลา
คือก่อนมากเลยนะคะ
เป็นเวลาที่แย่งกันมากเลยครับ
แล้วอาปูบอกว่า
แยกกันเอาเลยฮะ
แย่งกันไม่เอา
อาปูบอกว่าคุณจะต้องทำเรตติ้งให้ดีด้วย
โอ้โ
เออ
ใช
ห่
ใช่เป็นโจทย์
ภายในสามเดือน
ถูกต้องครับ
ฮะ
โจทย์หนักมาก
แล้วก็เลยส่งลูกสาว ลงมาคุม
เออ
เป็นเป็น เอ อี ค่ะใช่ไหมรับบทเอ่อชื่อว่า
เออ
News นะคะเป็น เอ อี ก็ในเรื่องก็จะเยอะๆหน่อยอันนี้ชุดนี้ก็คือแต่งในเรื่องเลยนะคะ
อืม
อืม
นี่ก็คือชุดทำงาน
อืม
ค่ะ
เป็นคนฐานะธรรมดาแน่นอนถ้าแต่งขนาดนี้มาทำงาน
ธรรมดา ค่ะ <laughs> เป็นลูกสาวผอ.เป็นลูกสาวผ
มีเงินครับผม
เออ
อ.ช่องค่ะ
แต่ว่าก็ทำงานด้วยนะมาเป็น
ค่ะ
เอ อี มาหาโฆษณาอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ทำงานด้วยทำงานด้วยใช่ค่ะ
เอ
ฮะ
อค่ะ
ไก่มาทำไมนะไก่
เออใช่ไก่กระเด็นถามเหมือนกันว่าไก่เนี่ยมาทำไม
เออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะ ค่ะ
อ๋อ โลโก้รายการฮะ
ฮะ
แล้วก็อยู่ในเรื่องด้วย
อืมอยู่ยังไงคะ
คือ
อันนี้เป็นเอ่อชื่อพี่ต๋องครับ
ค่ะ
ขายกาแฟอยู่ในออฟฟิศครับผม
อืมอ้าว
ค่ะ
เอ่อพระเอกนางเอกเนี่ยจะ
ต้องต้องไม่ใช่สอง
เอ่อพี่ต้องพี่ต้องนะ
แม่ แม่
ยังไงคะบอส ยังไงคะบอส
ใจเย็นใจเย็น
โอเค พระเอกนางเอกเนี่ยจะมาง้องอนกันอยู่ตรงร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เอ๊ะเดี๋ยวนะพระเอกคือใครคะ
อ๋อ
พระเอกพี่ว่านครับ
พี่ว่านธนกฤษค่ะ
ว่าธนกิจ
ครับ
อ๋อเรื่องนี้มีพระเอกนางเอกด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่
ถามดีนะ
มีไว้หน่อยมีไว้หน่อย
โอ้โห
มี
ค่ะ
ให้เขาคือเส้นเรื่องเขาคือเส้นเรื่องนะ
ครับ
อ๋อ
ฮะความสนุกเนี่ยคือว่านก็จะดูแบบคือแบบพระเอกกวนๆ
ค่ะ
อ่าขรึมๆแล้วก็มีคุณโจ๊กโซครู
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคุณแก้มบุ๋ม
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีพี่บีวาริ
ค่ะ
บีบี
พาด้วย
อืม
และก็ยังมีคุณเนียบ
นะฮะ
เทพรักษ์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขายดีเนียบเนี่ย
พูดเพื่ออะไร เขาต้องการรู้จักกับคุณไหม
เอออ่ะ
เออ
อ่ะพระพระนางก็จะไปอะไรนะดื่มกาแฟกันที่ร้านคุณอ่ะ
ครับผม
เออแล้วเกี่ยวอะไรกับชุดไก่คะ
ชุดไก่เป็นโลโก้ครับโลโก้รายการครับผม
เป็นโลโก้
คือจะบอกว่าชุดไก่ชุดนี้คุณตั๊กเนี่ย
อ๋อ
ในการโปรโมทใส่ชุดไก่ไปสนามราชมังคลาไ
ใช่ครับ
อืม
สี่แยกอโศก
ปตามสี่แยกอโศก
ใช่ฮะ
เออ
ไปมาแล้วฮะ
แล้วในรายการจริงๆเราจะเห็นไก่นี้ไปไหนไหมคะ
ผลตอบรับดีจริงๆฮะ
ไม่มีครับ
ผลตอบรับดีมากๆเลยครับผม
ค่ะ ยังไงยังไง
ใส่ชุดไก่ไปเดินตามอะไรเงี้ยฮะ
อืม
สี่แยกต่างๆนานาครับผมผลตอบรับดีจริงๆฮะ
เป็นไงฮะ
ทำไมคะ
ดียังไงคะ
ใบสั่งมาเพียบเลยครับผม
สั่งว่าต้องดูนะ
จ่ายตังค์ด้วย
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
เดี๋ยวคืออะไรอ่ะ
ดี
คืออะไรอ่ะ
เล่นไปก่อนเยี่ยม
เดี๋ยวถาม
ครับผม
นี่ฮะ
หน่อยมีสคริปต์ไหมคะ
ครับ
ในรายการหรือว่าจะเป็นแบบนี้แหละ
มี
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะนะคอมยังไม่ได้แนะนำตัวเลยค่ะว่าเล่นเป็นใครอะไร
มีครับมีนะ
อ๋อนัตตุนนัตตุน
ยังไง
นะตู
นาตู
อ่
รู้แล้ว
นไงแนะนำแล
นนะตูนไง
าเป็นโปรดิ้
อ๋
ว
วเซอร์ฮะ
เป็น produce
อ่
อ
เอออ่ะ
า
ค่ะ
สายไหมการที่เราต้องมาเล่นซิทคอมเป็นครั้งแรก แล้วก็ต้องมาเจอกับพี่ๆแบบเนี้ย เราต้องทำการบ้านยังไง
พี่ๆแบบนี้คือพี่ๆแบบไหน
อารมณ์ดีแบบนี้
อารมณ์ดี
อ๋อ
เออ
บ้าๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เราต้องทำการบ้านยังไงบ้าง มีแบบ กั้นหัวเราะกั้นเขามีใส่มุกสดไหม
โหยครั้งแรก โอ้โหเรียกว่า
โอ้
โอ้โห
โห
เรียกว่าตอนซ้อมกับตอนเล่นเนี่ย
อืม
ไม่เหมือนกันเลยค่ะเราเล่น
อ่า
cut แรก cut สอง cut สาม cut สี่ cut ห้าไม่เหมือนกันเลยสัก cut เดียวเหมือนกันค่ะก็คือ
เออ
ค่ะ
ตอนแรกหาก็ตั้งใจอ่านบทไปท่อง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 เสร็จปุ๊บ เข้าฉาก
อืม
เอออาทิตย์หน้าไม่อ่านละดีกว่า
เอ๊ะ
อยากได้อะไรใส่มาเลย
ดีหรือไม่ดีครับเนี่ย
เหมือนเหมือนเราต้องจำแบบโครงโครงเอาไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ ครับใช่ครับ
แต่ว่าในช่วงที่แบบสนทนากันแน่นอนมันต้องมีการหยอดมุก
อืม ใช่
ใช
แต่ว่าพอหยอ่ดเสร็จแล้วจะไปไหนกันต่อ
ใช่
ใช่
อ่า
ไอ
ใช่
เหมือน
เนี้ยเราก็ต้องจำกันให้
ใช่ฮะ
ใช่เหมือนเส้นเรื่อง
ได้ใช่ไหม
อืม
โครงเรื่องมันก็ยังต้องคงเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลยถามไงว่ามีสคริปต์หรือเปล่า
มีมีค่ะ
เวลาเข้ารวมเนี่ยคือเหมือนอาปุจะคอยคุมลิง
คุม
ใช่ใช่
คุมลิง
ใช่แล้วดึงเข้าเรื่อง
ค่ะ
ปุ๊บคุม
อ่
อ่า
เกมไหม
อาปู
า
อืม
เป็น
นั่นแหละฮะ
ค่ะแล้วใครเป็นคนตัดต่อคะสงสารจัง
สุดยอดของคุณพ่อ
ทางนี้ตัดต่อเหรอ
เป็นคนดูแลฮะ
ครับผมใช่ครับ
นี่คนดูแล
ผมคอยคุมทุกอย่างเลยฮะ
เออ
ฮะ
อืม
ทั้ง
ทุก
ครับผม
ข้างหน้าแล้วก็เบื้องหลังด้วย
อย่าง
ทั้งหมดเลยครับผม
ทั้งหมดเลย
ใช่ฮะ
แสดงแสดงอยู่แล้วต้องวิ่งไปดูมอนิเตอร์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้โอ้ยเยอะเกินไปแล้วครับผม
มี
เหนื่อยแล้วฮะ ทำทุกอย่างเลยครับผม
อ่ะของของ
ค่ะ
ของนักคอมทำอะไรบ้างคะ
เออ
ในเรื่อง
อ๋อเป็นโปรดิวเซอร์ครับ
อ่าเป็นโปรดิวเซอร์แล้วต้องแสดงยังไงบทบาทเขาเป็นยังไงบ้างคนนี้
ในเรื่องผมเป็นเพื่อนกับพ่อเขา
อ่า
แต่เวลาทำงานเนี่ยผมเป็นลูกจ้างครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็โดนดุโดนด่าคอยสั่งคอยสอนด้วยคอยดูแลเด็กนะแต่เด็ก
ค่ะ
อ่า
ไม่เคยฟังเลยสักคนหนึ่ง
จะจะจะเป็นโปรดิวเซอร์ที่ทุกคนในบริษัทเคารพ
อ่า
ค่ะ
แต่
ใช่ไม่มีแต่ค่ะเคารพ
ไม่ได้เรื่องครับ แต่ไม่ได้เรื่อง
เราต้องไปดูดูมาดโปรดิวเซอร์ไหมคะว่าเราจะคิดถึงว่าเราจะเล่นโปรดิวเซอร์เนี่ยเราจะแบบนึกถึงใครไหมคะ
เออ
หรือว่า
โวยวายครับโวยวายผมชอบโวยวาย
เออ
อ๋อ
โวยวายหน่อยเฮ้ยป่านนี้ไม่ทำงานอยู่เนี่ยมันกี่โมงแล้วข่าวจะเข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เป็น อ่า
ใจะเย็นสิครับป๋า
อ๋อ
ยังไม่ถึงเวลากันเลยนะครับป๋าครับ
อีกสามนาทีข่าวเข้าแล้วเนี่ยโฆษณาตัวสุดท้ายแล้วทำอะไรกันอยู่
นี่
อ้าวจะได้ไหมจะได้
ไม่
ใช่ได้ใช่ได้ใช่
ไหม
ธรรมดา
ได้ใช่ได้ใช่ได้
โอ้นาคอม
แหม
แบบนี้ครับ
อ่ะแล้วของพี่สองคนต้องไปดูมาตรการเป็นผู้ประกาศข่าวจากไหน
สุดยอด
เออ
ยังไงมี reference ไหมคะ
มีนี่เหมือนมากเลยครับ
ก็ข่าวต่อไปก็จะนำเสนอนะฮะก็
โอ้ยเขาเลื่อนไปหมด
จริงๆหรือเปล่าคะ
ฮะ
จริง
แบบนี้นะ
ครับ
ใช่ฮะ ฮะคือผมมีนักข่าวในดวงใจ
อ่ะ
สวัสดีนะฮะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยนะครับผมนี่ก็มาถึงรายการข่าว
ก็ขอบคุณนะฮะวันนี้ก็
นะครับผม
ได้มาร่วมเจอกันนะฮะ
ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเรานั้นรู้สึกดีใจนะฮะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมของรายการข่าวของเราก็คือรายการข่าวร้อนก่อนไก่โฮนะครับ
ไปคายลิ้นทิ้งไป
แต่ผมจะซื้อกระทะตอนนี้
คนนี้เขามีซิกแพคนะคะ คนนี้เขามีซิกแพคนะ
เอ
ครับ
โชว์ซิกแพคไหมคะ
อ
โอ้แต่ผมโชว์ในนี้เลยฮะโอ้โหอายครับผม
มีคือเขาจะมีวิธีเรียกเรตติ้งนะในรายการข่าวรายการข่าวร้อนก่อนไก่โหมีวิธีเรียกเรตติ้งยังไงจะได้เห็นไหมในในรายการ
เออ
มีครับ
อ่า
อ่ะ
ผมเองก็คือจะปล่อยไก่
ยกตัวอย่างเช่น อ่า
คือในเรื่องเนี่ยไม่ใช่มี
จริงๆฮะ
เป็นไงบ้างคะ
ช่องเดียวนะ
ทุกฟาร์มเลยฮะ
พี่บอล
เออ
ทุกฟาร์มครับผมอัดโปรโมทฮะ
ค่ะ
ทุกฟาร์มเลยครับผมจริงๆฮะผม จะปล่อยไก่ฮะทุกตัวฮะให้วิ่งทั่วครับผมจริงๆฮะทั่วกรุงเทพเลยฮะให้วิ่งตามถนนหนทางและไก่จะต้องเขียนป้ายด้วยฮะข่าวร้อนก่อนไก่โฮ
เออ
ไก่วิ่งกันทั่วเมืองครับผม
เขาหมายถึงในละครซิทคอม
อ่า
อ๋อโทษทีครับผม
ขอบคุณค่ะพี่บอล
คุณก็พูดนะฮะ
ครับคุณสายฝน
ครับ
นะฮะก็มีวิธีการเรียกเรตติ้งยังไงนะฮะก็เราจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันเพื่อทำออกไปแล้วเฮ้ยยังไงคนถึงจะดูเราจะเอาข่าวอะไรมานำเสนอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยเอา
เออ วันอาทิตย์ อ่ะ วันอาทิตย์นี้
อ่
อ่
ใช่ครับ
าสมมติ
าข่าวอะไร
สมมติเอาในโลกโซเชียลอันนี้กำลังมาเพน
อืม
Apple เดี๋ยวเราจะให้อาปุมาแต่งมั่งอะไรมั่งคือเราจะดูตลอด
อ๋อ
อะไรใหม่ๆมาเนี่ย
ครับ
เพื่อให้ให้คนดูแล้วเฮ้ย
สดสดมากสดใหม่มาก
เออ
อืม
อ๋อ เพราะอย่างนั้นเราจะไปแบบว่าอัดนานก็ไม่ได้สิ เพราะว่าเดี๋ยว
ฮะ
ใช่ครับ
มันจะไม่เข้ากระแสถูกปะ
ครับ
ใช่ครับผมบางทีเราเอออาจเสตีห้าแล้วอ่อนเลย
นี่แสดงว่า นี่แสดงว่า
จะบ้าเลยกัน
แสดงว่าวัน วันอาทิตย์นี้ยังไม่ได้อัดเลยใช่ไหมคะ
อะไรโถ
ครับผมเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยวันเสาร์เนี่ยเราเริ่มถ่ายกันแล้วฮะ
โถโดนนายว่าตายเลยนะครับเนี่ยจะบ้าอะไรกันครับพี่โถ
เอามันจะมันจะได้สดไงคะ
ยังไม่ทันจะส่งเทปเลยฮะ
สดเกินไปครับผม
โยนรอบโต๊ะ
ไม่ต้องอ่าน
เอ้าผมก็ไม่รู้เรื่องไงพี่ ช่วยพี่เขาไง
เรื่องของเขานักข่าวให้เขาจัดการ
อ๋อได้ครับผม
นี่เขาเขามีทักษะนะ
เออ
การทำรายการอะไรอย่างนี้นะ